สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอสร่วมมือกับบริษัท Advanced Didactic จำกัดเสริมทักษะครูและบุคลากรอาชีวศึกษาค่ะ นายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นประธานในพิธีลงนามความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากับบริษัท Advanced Didactic จำกัดโดยมีนายนิทัศน์เหลืองวิรุธกุลประธานกรรมการบริษัท Advanced Didactic จำกัดร่วมลงนาม นายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าสอสมีภารกิจหลักในการส่งเสริมการศึกษาด้านอาชีวศึกษาโดยมุ่งเน้นการพัฒนาความเป็นเลิศด้านวิชาชีพพร้อมเน้นการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงเพื่อเตรียมความพร้อมให้นักเรียนนักศึกษาเข้าสู่ตลาดแรงงานหลังสำเร็จการศึกษา พร้อมทั้งให้ความสำคัญในการพัฒนาครูและบุคลากรอาชีวศึกษาเพื่อผลิตแรงงานที่มีทักษะสูงซึ่งจะช่วยเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ โดยการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้จะมีการจัดฝึกอบรมหลักสูตรด้านการผลิตอัตโนมัติสำหรับครูบุคลากรและนักเรียนนักศึกษารวมไปถึงการสนับสนุนครุภัณฑ์และอุปกรณ์การเรียนการสอนที่จำเป็นเพื่อเสริมสร้างทักษะและประสบการณ์ในสายงานต่างๆทั้งในสาขาวิชาไฟฟ้ากำลังอิเล็กทรอนิกส์เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และแมคคาทรอนิกส์และบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้จะมีระยะเวลา สาม ปีโดยมีผลทันทีหลังการลงนามเพื่อให้โครงการสามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องและบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย โดยสอสจะร่วมกับบริษัทในการวางแผนพัฒนาหลักสูตรและจะส่งครูและบุคลากรอาชีวศึกษาเข้าร่วมโครงการตามความเหมาะสม และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความร่วมมือในครั้งนี้จะนำร่องไปสู่การจัดตั้งศูนย์พัฒนาและทดสอบสมรรถนะทักษะทางวิชาชีพที่ครูและบุคลากรอาชีวศึกษาจะสามารถทดสอบและออกใบรับรองสมรรถนะทักษะให้กับนักเรียนนักศึกษาที่จบการศึกษาจากอาชีวศึกษาได้อย่างมีมาตรฐาน ทางด้านนายนิทัศน์เหลืองวิรุธกุลประธานกรรมการบริษัท Advanced Didactic จำกัดได้กล่าวว่าบริษัทให้ความสำคัญในการพัฒนาทักษะความรู้และความสามารถในด้านระบบการผลิตอัตโนมัติที่ทันสมัยตามมาตรฐานระดับนานาชาติโดยบริษัทจะสนับสนุนผู้เชี่ยวชาญในการให้ความรู้ด้านสาขาวิชาไฟฟ้ากำลังอิเล็กทรอนิกส์และเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์รวมไปถึงการออกใบรับรองการฝึกอบรมให้กับผู้ที่ผ่านการอบรมตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนด การร่วมมือในครั้งนี้จึงถือเป็นการยกระดับฝีมือครูและบุคลากรอาชีวศึกษาในด้านระบบการผลิตอัตโนมัติและเทคโนโลยีสมัยใหม่ซึ่งจะช่วยพัฒนาเศรษฐกิจและการเติบโตของธุรกิจในประเทศให้ก้าวไกลยิ่งขึ้นในอนาคต